สำหรับตัวนี้ <coughs> เป็น มินิ ซี เอ็น ซี สองสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้ Modify แกน Y ใหม่ แกน Y แกน X แกน Z นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแปลงนะครับ ที่แรกมามันเป็นชุดแปลงของ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวใช้เพลา สิบสอง แต่ว่าของเดิมของ สองสี่หนึ่งเจ็ด มันเป็น สิบ นะครับ ผมก็เลยแปลงใช้ไอตัว ตัวนี้มาแบ่งหารสองนะครับ แบ่งเลื่อยออกตรงกลางเลย ถ้าดูตรงนี้จะมีเห็นเป็นรอยเลื่อยนะครับ แล้วก็ใช้ลูกปืนตัวเดิมใส่นะครับ เดี๋ยวจะต้องสั่งกิฟล็อก สิบแปด มาล็อกนะครับ <coughs> ตอนนี้ทดสอบก่อนนะฮะผมต่อแบบนี้ อันนี้มีกันไม่ให้ตัวนี้มันขยื่นออกนะครับ โอเค